เครื่องไล่นกตัวนี้ผมทดลองใช้งานแล้วได้ผลครับ แต่ก็ไม่เหมาะกับคนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านหรือว่าในเมือง เพราะว่าเสียงดังรบกวนมากครับ แต่เครื่องไล่นกตัวนี้สามารถติดตั้งตามทุ่งนา ตามต้นไม้ที่อยู่ในสวนลึกๆ ที่ห่างไกลชุมชน สามารถติดไล่นกไล่กระรอกได้ครับ ผมทดลองเอาข้าวมาวางนกพิราบไม่กล้าลงมากินครับ แต่ปัญหาอย่างเดียวคือมีเสียงดังรบกวน เสียงของเครื่องตัวนี้จะทำงานไปตลอดเลย หยุดไม่ถึง ห้า นาทีเขาก็ทำงานต่อครับ และเสียงที่ดังออกมามีหลายเสียงหมุนเวียนกันไป หากใครที่มีสวนผลไม้หรือว่านาข้าวหรือว่าตากข้าว สามารถซื้อไปใช้งานได้ครับ
โซลาร์เซลล์ไล่นกไล่กา ใช้สำหรับไล่นกไล่กาและสัตว์ทุกอย่างนะทุกคนสามารถนำไปติดไว้บนหลังคาได้ออกแบบมาให้ติดที่ทุ่งนาโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นไร่ผักสวนครัวหรือว่าทุ่งนาข้าวที่เราปลูกหรือว่าไร่ข้าวโพดนี่คือแนะนำเลยนะทุกคนตัวสัญญาณไล่ทุกครั้ง หนึ่งถึงสอง นาทีให้มาถึง สามสิบ เสียง และเป็นวัสดุ เอ บี เอส อย่างดีกันฝนกันแดดพร้อมใช้งานแถมน็อตสกรูมาให้สามารถนำไปติดได้ทุกที่นะติดไว้ตรงไหนก็ติดได้ตัวนี้มานกพิราบก็ไม่มากวนใจอีกเลย
โซลาร์เซลล์ไล่นกสองตัวนี้แตกต่างกันไหมทำไมราคาไม่เท่ากัน ต้องบอกว่าแตกต่างนะคะทุกคนเพราะว่าเขาเป็นคนละเวอร์ชั่นมีการอัปเกรดมานะคะ เริ่มจากตัวเก่าก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเก่าที่เราใช้ตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ โดยตัวนี้เราจะติดตั้งไว้กลางนาไว้คอยไล่นกจากสวนจากนาเรานะคะ ตัวนี้นะเขาคอยส่งเสียงไล่นกให้เราทุกๆ หนึ่งถึงสอง นาที มีเสียงแตกต่างกันออกไปถึง สามสิบ เสียงนะคะทุกคน โดยเขาจะมีลำโพงอยู่ด้านล่างนี้ กดเปิดเพียงครั้งเดียวและติดตั้งไว้กลางแจ้งได้เลย เขาจะทำงานให้เรายาวๆตลอดเลยค่ะ โดยทำงานในตอนกลางวันแล้วก็ปิดเครื่องเองในตอนกลางคืนนะคะ ตัวที่สองค่ะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่เราไปกดมาจากใน TikTok นะคะทุกคน ซึ่งตัวเดิมนะเราใช้กลางนาเราเปิดไว้ทั้งวันใช่ไหมคะ เราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องระดับเสียงใช่ไหม ส่วนตัวนี้นะคะทุกคน การใช้งานของเขาทุกอย่างคือเหมือนเดิมนะคะ กันแดดกันฝนเหมือนเดิม ใช้โซลาร์เซลล์เหมือนเดิม แต่ว่าเรื่องเสียงนะคะตัวนี้ค่ะ เขามีการอัปเกรดมาให้เราคือเขาสามารถปรับเสียงได้นะ อันเดิมเราติดตั้งไว้กลางนา แต่พอเราเริ่มเกี่ยวข้าวแล้วใช่ไหมคะทุกคน เรามาตากข้าวที่บ้าน เรายังต้องใช้อยู่ ใช้เครื่องนี้ในการช่วยไล่นกนะคะ ต้องบอกเลยว่าเครื่องนี้เขาเสียงดังกว่าเดิม แต่เราอะสามารถปรับระดับเสียงได้ ซึ่งถูกใจเรามากๆเลยค่ะ เรื่องราคาสองตัวนี้เขาไม่แตกต่างกันมากนะ บางครั้งก็แล้วแต่โปรใน TikTok ใครที่สนใจเราจะปักพิกัดทิ้งไว้ให้ที่ตะกร้าด้านล่างนะคะ บอกเลยว่าเติมของทีไรอ่ะของหมดไวมาก รีบไปจิ้มกันนะคะ